สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยครับกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็เดี๋ยวไปรับขนลุงกันเลยและรีบไปตะลุยกันเลยผมวันนี้มาช้านิดนึงนะครับผมขนลุงที่แจกในเนื่องกิจกรรมอะไรสักอย่างหรือชดเชยอะไร something นะครับผมซึ่งผมลืมไปแล้วนะมันนานมากผมเป็นไอเทมชดเชยนะเขาเขียนเอาไว้ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมเพิ่งจะมารับนะเพราะว่าผมเป็นสายดองของในกล่องของขวัญนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยที่เติมมานะผมสำหรับแพ็กเกจนะก็ไปจัดกันได้ครับที่ร้าน MARU SHOP นะผมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีในระบบ iOS นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าราคาถูกมากกว่าร้านอื่นๆเลยครับผมถูกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วก็ว่าได้นั่นเองนะแล้วก็คุ้มค่าปลอดภัยอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วใครอยากจัดลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมมาครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับ PVP นะครับผมมาตอนนี้อยู่ลีกประมาณมา2น่าจะโดนกระทืบอยู่หรือเปล่าโดนไป2ทีมนะครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรแค่2ทีมเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับมีขนรุ้งจาก Battle Pass อีกด้วยเพราะว่าเราเติมในระบบ iOS นะผมจากร้าน MARU SHOP เราก็เลยมีขนลุงเติมไม่อั้นนะผมไม่ต้องใช้ Ruby อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเราอยู่ในระบบ iOS นั่นเองนะไม่ต้องข้ามไป Android เพื่อรับแล้วนั่นเองนะครับผมมายาวๆครับผมวันนี้มาขนรุ้งบึ้มบึ้มคืนลือนะครับผมขนลุงเยอะแบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะมีมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ขอยืมมาใช้บ้างนะผมเห็นใช้กันเยอะนะมาวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะเอา combo สุดโหดของเรานะผมที่เคยแนะนำกันไปตอนต้นสัปดาห์ไปตะลุย PVP กันนะรอบนี้มาครับเป็น combo ด้านของตัวไกรทองนะครับผมแล้วก็มีตัวของสล็อตนั่นเองนะแล้วก็เป็นบราวมายากลนั่นเองนะผม combo 3ทหารเสือของเราครับคอยเก็บกวาดสิ่งต่างๆนานาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมบอกได้เลยว่าโอกาสชนะนี่ 99% จริงๆนะผมเนื่องมาจากว่ามันโหดจริงครับสำหรับสล็อตเกมบุกคือ stun แม่นมากๆครับถ้าใส่โดนแน่นอนคุณจะเห็นว่าโดนทีทั้งแถบเขาแล้วปัจจุบันถ้าแสงเยอะด้วยโอ้โห stun มันหยดแน่นอนนะผมเจม่วงก็ได้เช่นเดียวกันนะใครอยากใช้เจม่วงก็ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเจม่วงไม่มีร่าง9ดาวแล้วผมก็ไม่ได้ปั้นแม็กมาด้วยนะก็เลยใช้สล็อตกันไปก่อนนะครับผมถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าเจม่วงนี่อาจจะต้องแลกมากับการที่มันยืนแอบบางนิดนึงนะต่างจากสล็อตนิดนึงครับผมมันจะบางกว่าสล็อตประมาณหนึ่งนะครับผมนะก็ใช้ก็ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยว่าโหดแน่นอนครับสำหรับเกมบุกใส่ PVP กันมันหยดแน่นอนครับผมและสัปดาห์นี้ก็คะแนนสุดเฟ้อเหมือนเคยนะผมไม่รู้จะเฟ้อไปไหนนะยิ่งลีกเพชรหนึ่งที่ก่อนผมมาอัดคลิปนี้ไปเล่น ID รองมานะผมโอ้โหบอกเลย จะขึ้นมาสามไปเหยียบซะหน่อยห่างกันตั้ง 400-500 แต้มจากเพชรหนึ่งใครจะไปตีนะครับผมบอกคนหนึ่งแหละไม่เอานะครับผมเสียเวลานะเราไปเล่น ID หลักกันต่อดีกว่าครับเพื่อ220 รูบี้ไม่รู้จะไปแตะมาหนึ่งไหวหรือเปล่านะผมด้วยเวลาที่เหลือแบบนี้นะแล้วก็ต้องคัดทีมกันตาเหลือกอยู่พอสมควรเลยดูสิคัดกันแทบตายกว่าจะได้ตีหนึ่งทีมนะครับผมนี่ขนาด Master 2เนี่ยอะไรจะตึงปานนั้นนะครับผมมาลุยกันครับตาที่2ครับผมเมื่อกี้ตาแรกชนะชิวๆและตาที่2ครับมาดูกันดีกว่าประสิทธิภาพ3ทหารเสือของเราโอ้โห stun ไปก่อนเลยครับสำหรับบาเกะโอ้โหนี่ขนาดไม่ทันเล่นอะไรเลยนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามนิ่งกันยาวๆครับผมดูโอริเวอร์นั่นสิครับเขายืนโชว์เก๊กโชว์หล่ออะไรอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยไม่คิดจะเดินหน่อยเหรออ้าวเดินแล้วหนุ่มเริ่มขยับแล้วนะครับโอ้โหยืนอวดเบ่งอวดกล้ามมาเลยนะครับผม อย่างเท่เลยนะครับยืนนิ่งเป็นแบบนายแบบกันเลยทีเดียวไม่คิดจะขยับหน่อยเลยเพื่อนอ๋อลืมไปโดนสล็อตเรา12วินะครับผมนะลืมไปว่าสล็อตมันตั้ง12วินะเวลา stun นะครับผมตอนแรกนึกว่าสัก 7-8 วินะครับลืมไปนั้นมันไม่ใช่ร่าง max นะร่าง max จะ12วินะครับผมนี่ไงเรียบร้อยครับแตกพ่ายไปเลยนะครับผม ใครอยากเห็นโอลิเวอร์หล่อเท่นะผมใช้สล็อตนะครับแล้วก็รีหาฝั่งตรงข้ามที่มีโอลิเวอร์ครับบอกเลยหล่อเท่แบบเมื่อกี้แน่นอนนะไปต่อครับผมตาถัดมา คนไทยข้ามไปก่อนครับหาต่างชาติกันนิดนึงโอเคทีมนี้มีบราวใหม่ด้วยเอาไล่ฟาดสักนิดหนึ่งนะกันนะเจอตัวของไวเชฟซูชิด้วยไม่รู้มีอัปเกรดท่าหรืออาจจะว้าวุ่นใจกันเลยทีเดียวนะครับผมมาลองเล่นดูนิดนึงมาครับผมมาไม่รู้ว่าสามทหารเหลือเราจะเอาลงหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นไวเชฟซูชิด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ากองหน้าเราจะยืนไหวพอที่จะสามทหารเสือเนี่ยทำหน้าที่ได้ไหมนะครับมาลองดู stun ไปแล้วครับผมโอ้แบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยสล็อตทำหน้าที่1ใน3ทหารเสือที่ดีที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับผมใจความหลักในการเอาชนะเกมบุกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสล็อตแล้วก็ตัวของเจม่วงนั่นเองนะสำหรับใครที่เลือกเจม่วงมาใช้นะครับโอเคโอ้โหเขากดเอามาตัดกันเลยเดี๋ยวเราแช่ไปเลยละกันอย่างงก item นะและเขาพันหน่วยโดนถูกตัวด้วยไงสล็อตพอดีด้วยไงไม่เป็นไรเราเรียกได้แล้วนะครับผมยังไงซีเกลี้ยงมาเรียบร้อยน่าจะเกลี้ยงแน่นอนนะครับผมทรงนี้แล้วนะตั้งรับช่างหัวมันครับแพ้ก็ไม่เป็นไรแดงแถบก็ไม่เป็นไรขอแค่เกมบุกเราชนะเรื่อยๆแค่นี้น่าจะพอชดเชยแต้มที่สูญเสียไปจากตั้งรับได้พออยู่บ้างนะครับผมมาจะกลับขึ้นมาหนึ่งให้ได้ครับวันนี้จะพยายามเต็มที่ครับผมลุยเต็มที่นะรีหาทีมคู่ต่อสู้ต่อไปครับผมเพราะว่าเราเริ่มขึ้นมาสูงเกินไปแล้วหรือเปล่านะครับผมสำหรับ Master 2น่าจะเริ่มเจอของดีแล้วนะครับเพราะว่าลงมา150อันดับแล้วนะครับผมตาถัดมาตานี้ไหวปะเนี่ยเอาลองดูแล้วกันไม่รู้ไม่ลองไม่รู้นะครับผมมา let's go ครับผมสล็อตฝากด้วยนะลูกพี่นะแบกผมทีได้โปรด แบกผมทีเถอะนะก่อนที่ตัวหนืดมันจะเริ่มทำงานผมถึงแม้จะโดน nerf ไปแต่ก็ติดได้ดีอยู่อาสล็อตทำงานไปแล้วครับนิ่งกันไปก่อนนะผมช็อตแรกนะก็นิ่งแล้วช่วยฆ่ากันด้วยนะครับผมสำหรับตัวของม็อบแล้วก็ไมกี้แล้วก็บาวร็อกนะผมช่วยกันถล่มหน่อยนะเรมอีกคนนะครับผมช่วยกันนะ อย่าให้นิ่งเฉยๆนะผมช่วยฆ่าเขาด้วยนะเดี๋ยว combo ติดแล้วผมจะสวยนะครับผมไปยังไงเกลี้ยงอยู่โอเคแบบนี้คุยกันได้ครับทีมเราโอ้โหเป็นไปตามที่แผนวางเอาไว้กันเลยทีเดียวช็อตนี้ โอ้โหอมตะโอ้โห stun ยังไม่หายเลยนะขนาดกดอมตะยาวๆนะผมคือยืนนิ่งเลยอมตะหมดอีกนะครับผมเพราะว่า12วินะอมตะนี่อยู่ไม่กี่วิเองนะผมจำวิไม่ได้แล้ว5วิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ stun นี่คืออยู่ยาวครับ12วิร่าง Hyper Max หรือ9ดาวก็12วิเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหอุ้ยฮะขึ้นมา2เอ๊ะอะไรเนี่ยผมอยู่มา3เหรอเมื่อกี้เนี่ยอ๋อเหรอนี่ผมอยู่มา3มาตลอดเลยเนี่ยอ้าวโชว์เหวอกันเลยทีเดียวเฮ้ยเราอยู่มา3กันตอนไหนนี่ไหนดูใหม่ดิงงเลยงงเลยครับผมทีนี้เมื่อกี้ผมอยู่มา3มาตลอดแล้วเนี่ยอ้าวโอ้ my god แบบนี้มา1ก็ไกลอะสิโอ้โหตั้ง300แต้มอ้าวพลาดเลยทีนี้ผมนึกว่าผมอยู่มา2มาตลอดเลยเนี่ยไม่ได้ดูตัวเลขจริงๆนะผมขออภัยมานะที่นี้โอ้โหโชว์เหวอไปเลยทีเดียวนะ โก้จริงๆเลยเราอาตานี้ลองดูก็ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันกำลังจะขึ้นมา1แล้วทำไมทีมมันดูแบบง่ายจังเลยผิดปกตินะครับผมโอเคเรามองตัวเลขผิดกันไปนะเห็นเป็นตัวเลขแค่2ขีดนะครับผมจริงๆแล้วมัน3ขีดนะครับผมโอ้โห มา stun กันไปต่อครับไม่สนใจครับผมมา2มา3อะไรแล้วก็ stun หมดแล้วครับมาจังหวะนี้แต่ว่ามา2ก็จะเหนื่อยๆขึ้นหน่อยนะครับผมทางด้านของเจอ combo ที่ตึงขึ้นเกียร์ที่ดุขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าทีมผมจะฝ่าฟัน Master 2ไปได้หรือเปล่าตอนนี้เหลือประมาณ15นาทีสุดท้ายแล้วนั่นเองทีมนี้น่าจะว้าวุ่นใจไหมน่าจะไม่เป็นไรนะครับผมน่าจะเจาะผ่านได้สบายๆทีมนี้น่าจะยังไม่ว้าวุ่นเท่าไหร่นะครับผมโอเค ได้อยู่โอ้โหแต่ไวเคซูชินี่มันกวาดเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะฝั่งเรานี่โดนเกลี้ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ยังไงแตกมาป้อมโอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่งทีครับผมจัดไปยาวๆครับผมมีขนรุ้งให้ถลุงอีกเพียบนะครับผมไปต่อครับ 3,500 แล้วเอ๊ะตกลงผมจะขึ้นมา1หรือผมจะตกมา2หรือจะลงมา3นี่อะไรยังไงนี่ผมเริ่มงงแล้วสรุปผมอยู่มา1หรือมา2หรือมา3นี่เริ่มงงแล้วนะครับผม คะแนนผม 3,500 จะขึ้นมา1เหรอหรือยังไงเมื่อกี้สัญลักษณ์แบบเมื่อกี้ขึ้นคืออะไรคะแนนผมก็ห่างจากมา3อยู่นะงงแท้คุณผู้ชมถ้าเข้าใจช่วยพิมพ์บอกผมทีเถอะผมไม่เข้าใจแล้วตอนนี้สรุปผมอยู่ลีกอะไรกันแน่เนี่ยผมตาฝาดหรืออะไรยังไงครับผมเริ่มงงกันเนี่ยตีไปตีมานี่ผมไม่รู้ลีกแล้วผมอยู่ลีกอะไรกันเนี่ยนะครับผมงงนะครับอะไรกันครับเนี่ยนะแต่เมื่อกี้ดู top 100ระดับ Master 1ก็3,700นะสูงอยู่นะผมแต่ว่านั้น top 100นะส่วน Master 1นี่มันมีอยู่ ประมาณ300กว่าอันดับนะครับผมนะฉะนั้นแล้วคะแนนก็ไม่น่าจะถึง 3,700 อยู่แล้วล่ะแต่ว่าคะแนนที่ผมอยู่นี่จะขึ้นมาร์ทหนึ่งได้ป่ะนี้เริ่มงงแล้วนะผมตอนนี้เริ่มงงจริงๆนะจากใจผมเลยสรุปว่าผมอยู่ลีกอะไรกันแน่ครับเนี่ยเริ่มงงนะครับผม มาลุยต่อครับผมงงไปก็ไม่ได้อะไรแต่ทีมนี้ตึงแล้วครับผมเริ่มตึงแล้วยังไงผมพัดก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่าโดนกองหลังฟาดฝั่งผมเรียบอยู่เหมือนกันพัดคืนโอเคแชร์ไปก่อนเลยละกันครับผมเดี๋ยวเขามากินที่นะโอเคกดอมตะไปแบบนี้ได้อยู่นะได้อยู่ครับผมกดอมตะสวนไปก่อนครับจังหวะนี้ยังไงดีโอเคเขากดแช่มานะผมฝั่งเขาโดนสตันไปบ้างบางส่วนครับแต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่ครับช็อตนี้ยังไงดีสล็อตแบกพี่หน่อยได้ไหมลูกพี่ stun ไป stun ไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่าให้มันทำหน้าที่นั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากดีมากโอ้โห the แบก the แบกจริงๆสมกับที่ขุดจากคลังกลับมาใช้ใหม่นะครับผมบันบัฟมาจริงๆครับสำหรับตัวเกมใครมีแนะนำจริงๆไม่งั้นไม่ตีสบายแบบนี้แน่นอนนะครับผมโอเคแบบนี้หนุกแล้วล่ะโอ้โหสรุปผมจะอยู่มาร์ทไหนกันแน่นะครับเนี่ยตอนนี้นะเดี๋ยวรอจบตอนนี้ออกไปดูกันดีกว่าสรุปผมจะขึ้นมาร์ท2หรือมาร์ท1หรือยังไงนะครับผมเดี๋ยวออกไปดูกันมาไหนดูดิยังไงดิ Master 2อยู่โอเคก็ Master 2นะไม่มีอะไรอันดับ3 Master 2คือผมกำลังจะขึ้น Master 1ใช่ไหมตอนนี้เริ่มสับสนงงงวยแล้วนะครับผมนะงงสรุปผมจะขึ้นลีกไหนกันแน่นะเริ่มงงแล้วนะครับผมรีหาทีมที่ตีได้กันหน่อยนะเดี๋ยวค่อยมางงลีกกันต่อนะผมขอชนะอีกสักหนึ่งตาแล้วเราจะได้รู้กันชัดๆเลยว่าผมจะขึ้นลีกไหนกันแน่ ทีมนี้มีไวท์เชฟซูซี่ชินจังเหรอผมว่ามีอัปเกรดธาตุคุณถึงจะไม่มีรูปโปรไฟล์ไลน์ให้เราสังเกตแล้วแต่ว่าชื่อเขาคุ้นๆนะครับผมก็เลยตังหงิดใจนิดหน่อยก็เลยขอข้ามมาก่อน คนนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยลองดูละกันครับผมไม่รู้เหมือนกันนะมาลองดูครับลุยลุยลุย let's go ครับผม go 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 มาตานี้ถ้าอีกหนึ่งตาเราจะได้รู้แหละผมจะขึ้นมา2จะขึ้นมา1กันแน่เริ่มงงนะครับผมมา ลุยครับผมสล็อตลูกพี่แบกได้ไหมแบกอีกหน่อยให้ผมจบมา1ชื่นใจหน่อยได้ไหม จบมา2มาอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะผมรู้สึกว่าใจว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมหายไปตั้ง20 ปีนี่แบบว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะ ไหนๆแล้วขอจบมา1ได้ไหมลูกพี่ได้โปรดแบกผมทีนะ ไหนๆก็เก่งขึ้นแล้วแบกผมได้เปล่าโอเคผมพัดออกก่อนเลยแล้วกันครับจังหวะนี้เหมือนเขาจะทลายกองหน้าที่เป็นตัวข้ามผมไปเรียบร้อยแล้วผมแช่คืนไปบ้างนะครับผมยังไงดีเขากดอมตะไปแล้วนะผมจังหวะนี้ได้ยังไงดียังไงดียังไงดีผมกดอมตะตอนนี้แหละดีเลยไปหรือเปล่าไม่รู้โดนสตันโดนฆ่าไปเยอะหรือเปล่านะครับผมช็อตนี้นะ โอเค Meteor ช่วยไปนิดนึงไปแล้วก็ปล่อยจรวดช่วยนิดนึงครับสำหรับเอเรนที่กระโดดข้ามมาหนมให้มันหยุดอยู่เดียวที่นิดนึงฝั่งผมโดน โดนอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นพิชเชอร์นะผมโอ้โหยับยุยี่เลยจากชนะแล้วเปลี่ยนเป็นแพ้ทันทีครับผมเรียบร้อยแตกนะครับผมโอ้เรียบร้อยแบบนี้เจ๊งยับนะครับผมออกเลยละกันเสียเวลา สู้ไม่ได้ครับผมทีมนี้มีอะไรนี่มีอัปเกรดธาตุอะไรหรือเปล่าอ้าวแต่ขึ้นอ๋อสรุปขึ้นมาร์ทหนึ่งนะโอเคเข้าใจได้โอเคเข้าใจได้นะผมไหนดูหน่อยดิใส่อะไรมาหรือเปล่าไม่มีเหรอ แต่พิกเจอร์มันแม่นผมน่าจะกดอมตะช้าไปนิดนึงนะงกไอเทมไปหน่อยไม่เป็นไรอีก10ขนรุ้งเรามีเติมพออยู่แล้วสบายสบายชิวๆนะครับผมไปกันต่อเนื่องครับผมนะโอ้อันดับมาร์ทหนึ่งมี400อันดับนะผมจากที่ผมอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าผมอยู่อันดับ400พอดีเลยปริมพอดีแสดงว่ามีเยอะกว่านี้ครับสำหรับอันดับนะผมมาทีมถัดมาลองดูกันต่อครับขอชนะอีกสัก 2-3 ตาแล้วกันนะครับผมให้ผมอุ่นใจนิดนึงนะว่าได้อยู่มาร์ทหนึ่งแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเหลือประมาณ10นาทีพอดีเลย10นาทีนี้ตัดสินแน่นอนครับว่าผมจะโดนกระทืบหรือเปล่านะมาลุยกันครับขอได้อยู่มาร์ทหนึ่งได้ไหมสัปดาห์นี้นะ ได้โปรดอุตส่าห์คิด combo มาแก้แผนตัวบราวอัศวินใหม่สักทีนะขอแบบให้มันแก้ได้หน่อยเถอะเพื่อนโอ้โหผมพัดออกก่อนเลยครับผมเกียร์เขาอย่างตึงเลยครับปล่อยตัวย่างไวนะครับผมโอเคเขากดอมตะมาผมกดแช่ไปนะครับผมแลกกันไปแลกกันไปจังหวะนี้แล้วยังไงดียังไงดีตายหมดไหมฝั่งเราเนี่ยตายหมดไหมโอ้โหกดอมตะก่อนเลยครับผมช็อตนี้เดี๋ยวไม่ไหวครับผมเหมือนจะไม่ไหวด้วยเหมือนไกรทองเขาปาดเอาปาดเอาหูแล้วกดแช่จังหวะแบบนี้นรกมากครับผมแตกนี่ครับรออะไร โดนผลักโลโลถึงหน้าบ้านแล้วผมฝั่งผมแต่ว่าสล็อตช่วยค้ำชีวิตเอาไว้ได้ยื้อระยะเวลาหนึ่งแล้วก็แตกอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าแร่ผมปล่อยไม่ทันจริงๆแร่เยอะมากเหมือนโดน combo ตัดแร่เลยครับผมและล่วงกลับลงมาอีกแล้วและโดนกระทืบด้วยนะครับไหนดูหน่อยดิเป็นเพราะอะไรพันหน่วยไม่เกี่ยวพันหน่วยไม่ใช่เหตุผลหลักน่าจะตัดแร่แค่2ตัวโอ้โห2ตัวเองนะครับผมแค่บาวตัวใหม่กับบาวร็อกก็ติดแล้วนะครับโอ้โหเกินไป เกินไปจริงๆตัวเกมเอ้ยนะ ทีมนี้อยากตีจังเลยแต่มีตัวบินน่ะผมขี้เกียจเปลี่ยนทีมอ่ะลองเปลี่ยนทีมหน่อยก็ได้นะครับลองเปลี่ยนทีมนิดนึงละกันเอาเป็นตัวอะไรออกดีละไกทองละกันนะครับผมขอการบินมาบ้างนะเราไม่ได้ตีทีมที่มีตัวบินมาเนิ่นนานและขอลองสักหน่อยละกันนะครับมาอยากรู้เหมือนกันทีมที่มีตัวบินเนี่ยมันเจ๋งมากหรือเปล่าผมอยากรู้เหมือนกันมาในทีมรับนะ อยากรู้เหมือนกันนะครับผมเผื่อผมเอาไปใช้ในทีมรับบ้างนะไม่ใช่อะไรมาเก็บสถิติเก็บข้อมูลเอาไว้นะผมเผื่อแนะนำผู้เล่นทางบ้านนะครับเราจะได้มีคำตอบแนะนำได้นะครับผมมาไหนดูไปด้วยกันนะครับผมทุกคนถ้ามันใช้ได้ก็อยากแนะนำให้ใส่เกมรับเหมือนกันนะสำหรับตัวบินนะครับโอเคพัดมาก่อนเลยครับจังหวะนี้แล้วยังไงดีแช่มาแช่นะครับผมพัดคืนเลยละกันจังหวะนี้แล้ววิ่งสวนครับผมไม่กดอมตะนะเก็บไว้รีเลือดป้อมนิดนึงนะครับผม โอเคเมเทโอบวกจรวดไปนั่นแหละยืนนิ่งๆกันไว้พวกนะ สล็อตช่วยหน่อยโอเคน่าจะไม่มีปัญหาสล็อตน่าจะช่วยอยู่โอ้โหแต่เอเลมกระโดดมาขั้นเอาไว้เว้ยเอเลมกระโดดมาขั้นเอาไว้เว้ยยังไงดี ป้อมผมมีตัวอมตะไว้เรื่อยๆอยู่ครับสำหรับไอเทมนะผมบางคนไม่รู้นะไอเทมอมตะนี้นอกจากช่วยอมตะทีมเราแล้วยังรีเลือดป้อมจากที่เลือดลดโดนตัวบินตีไปแล้วเลือดกลับขึ้นมาเต็มได้ในพริบตาด้วยนะครับผมนะ ให้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมชนะไปครับอีกหนึ่งทีมยังไงดีเรียบร้อยครับยังกลับขึ้นมา 3,500 แล้วโอเคลุยต่อเนื่องครับผมทีมถัดมาทีมนี้น่าจะไหวไหมไม่รู้อ่ะเปลี่ยนไกลทอง comeback กลับมานิดนึงนะครับผมไกรทองของเราอยู่นี่นะป่าไม่ลืมครับวันนี้เราตั้งจิตมั่นนะครับผมว่าเราต้องเอาการบินออกนะมาต่อเนื่องครับผมยังเหลืออีก3ตาขนรุ้งยังมีเหลืออยู่ไม่พอก็ไปเติมใน part ต่อนะครับผมจังหวะนี้นะแต่เหมือนจะฝืนมากนะในการขึ้นมาหนึ่งของผมนี่นะครับลองดูครับลุยครับผม ให้สล็อตเป็นตัว the แบกชูโรงของวันนี้เลยก็ว่าได้นะ ถ้าแบกได้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมโอ้โหแต่ว่าหนักอยู่นะ หนักอยู่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมเจอแต่ของจริงเลยทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โห หนักจัดทีมผมเนี่ยหนักจัดคุงเลย แตกยับยับนะครับผมโดน move รัวๆโอ้โหไก่ทองนั้นมันปาขอกมารัวๆเลยนะครับผม อยู่เป็นตับอยู่เป็นล้านนะครับผมไก่ทองก็อยู่กันเป็นล้าน เป็นล้านเลยพี่โอ้โห แบบนี้ผมต้องพัดก่อนไหมพัดก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวไก่ทองเขาเป่าฝั่งผมเกี้ยงก่อนนะครับผมโอเคเขากดมาตากไปแล้วเขาแบบนี้หวานเจี๊ยบดิแบบนี้เอาหวานเจี๊ยบดิครับผมกดแช่ไปก่อนเลยละกันไป ฆ่ามันลูกฆ่ามันลูกสล็อตสตันหน่อยลูก ช่วยกันหน่อยลูกคนละไม้คนละมือนะลูกนะช่วยกันทำมาหากินหน่อยโอ้โห จะหวังพึ่งแต่เล็มไม่ได้นะลูกนะเล็มมันก็มีขีดจำกัดของมันนะลูกไปเร็ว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 ได้โปรดได้โปรดเถอะ please please ได้ไหมได้ไหมเร็ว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 ขอไวกว่านี้ขอไวกว่านี้มันติดไก่ทองตัวเดียวนะโดนผลักกันรัวๆกลับ comeback กลับมาที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้โหยังไงช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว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 อีกนิดอีกนิดอีกนิดไปถึงไก่ทองทีได้โปรดนะบาร็อกลง damage ทีตอนนี้แหละโอเคโดนแล้วโอ้โหกว่าจะโดนยืนไกลซะเหลือเกินเพราะคุณแหมเห็นว่าจะกลับมาขายแล้วเก่งเชียวนะเพื่อนนะอุ้ยเผลอหลุดปากไปนะผมนะแต่ว่าก็น่าจะรู้กันหมดอยู่แล้วนะผมสำหรับแสงมืดเก่าที่นำกลับมาขายนะผมน่าจะเป็นบราวไกรทองอย่างแน่นอนแล้วครับผมแล้วก็คู่หูมันน่าจะเป็นฟิชเชอร์นะ ตู้มืดนะครับผมก็สำหรับใครที่ฟังลุงมานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะมีนะเพราะว่าพี่ทีเคเขาก็บอกเอาไว้นะผมว่ามีทั้งแสงมีทั้งมืดนะสำหรับตอนที่ไปคุยกับทีมงานนะผมเพราะว่าเขาบอกว่าทีมงานไม่อยากบอกธาตุมืดมานะเพราะว่ามันอาจจะไม่เก่งอะไรมากแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าตัวธาตุมืดก็น่าจะมาเหมือนกันนั่นเองนะผมแต่ว่าแสงมาก่อนนะครับยังไงต้องดูแสงกันก่อนนะเพราะว่าแสงมาก่อนนั่นเองนะโอเครีหากันต่อตอนนี้อันดับ17นะครับผมน่าจะอีกสักตา2ตาโอ้โหพวกนี้อัปเกรดธาตุทั้งนั้นเลยผมจำหน้าตาได้นะจำชื่อได้นะผมมันมีอัปเกรดธาตุกันนะพวกนี้เราไปตีนี่ก็แหกอย่างเดียวเลยผมบอกก่อนเลยนะโอ้โหแล้ว9ดาว max ทั้งทีมไง ตึงๆนะครับผมเจอแต่ของดีทั้งนั้นเลยแถวนี้ เฮ้ยไอพวกอัปเกรดท่าทำไมมันไม่ขึ้นไปเล่นตำนานกันวะเนี่ยมาอยู่อะไรตรงคอขวดมา2มา1นี่นะครับ กลับไปเล่นตำนานได้แล้วพวกคุณแม่ มาอยู่กักอะไรไม่ให้เราขึ้นไปครับเนี่ย ทีมนี้จิโร่ จิโร่ไหวไหม ไหวไหมเหมือนไม่ไหวเอาลองดูแล้วกันเหมือนไม่ไหวเนี่ยเอาลองดูลองดูไม่ลองก็ไม่รู้มาลุยครับ let's go ครับผมเรามีสล็อตแบกโอ้โหอนุบิสเราไปไกลไกลนะครับ ไปกินที่ไกลเกินไปเปล่าอยู่ข้างหลังตามไม่ทันนะเพื่อนนะมันไกลก็ดีแหละเพื่อให้เราฆ่าไก่ทองได้นะแต่ว่าไกลเกินบางทีก็วิ่งไม่ทันนะผม นะโอ้โหแล้วเอเลนมันกระโดดมาขั้นอีกแล้วเอเลนมันกระโดดมาขั้นอีกแล้วยังไงยังไงได้อยู่ป่ะ เราตีถึงไก่ทองอยู่จังหวะนี้ก็ ข้อดีข้อเสียนะครับผมนะในการวิ่งมาขั้นก่อนล่วงหน้านะก็คือถ้าทีมเราตามทันก็จบเกมง่ายแบบนี้นะครับแต่ถ้าทีมเราเติมไม่ทันโดนสวนกลับแน่นอนนะผมนะเป็นดาบสองคมนั่นเองนะ50-50 จังดีนะทีมผมมาเติมทันผมสล็อตสตันให้พอดีและ damage บาร็อกลงให้พอดีนะไก่ทองมันก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมเกือบไปเหมือนกันนะจังหวะดีอยู่ที่อนุบิสไม่ได้ buff หน้าป้อมพอดีเลยนะเมื่อกี้นี้นะถ้า buff หน้าป้อมก็คงไม่ได้กินระยะขนาดนี้นะครับผม หลายๆอย่างมันต้องเป๊ะลงตัวนะครับผมมันถึงจะชนะได้ง่ายๆแบบนี้ครับเพราะว่าบนหลีกมาหนึ่งนี่ไม่ได้เจอของแบบนี้ง่ายๆนะครับผม เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งทีมโอเค คุณจีโร่นะครับผมเรียบร้อยน่าจะจากญี่ปุ่นหรือเปล่านะจากชื่อนะครับผมมาไปต่อครับผมกับมาร์ท2อีกแล้วโอ้โหโดนกระทืบลงมาอีกแล้วนะ โอ้ยหาตีต่อเนื่องครับผมจังหวะแบบนี้ หยาบที่สุดนะผมต้องบอกว่าหยาบที่สุดไปต่อ มีแต่พวกตึงๆนะผมตีมั่วซั่วไม่ได้เลยแถวเนี้ยของแบบว่าของแรงนะครับผมเจ้าที่เขาแรง นะหาต่อนิดนึงนะครับผม อุ้ยมีโพไซดอนด้วยขอตีได้ไหมลองดูแล้วกันนะครับเอ๊ะตั้งรับโพไซดอนใช้ดีเหรอไหนดูหน่อยสิยังไงมันก็ไม่ข้ามหลังนะสำหรับโพไซดอนก็เลยสงสัยนิดนึงว่ามาใช้ทำไมเฮ้ยอนุบิสไม่ buff หน้าป้อมอีกแล้วเว้ยไปค้ำหน้าไกลอีกแล้วยังไงเขากดอมตะกดพัดแล้วยังไงต่อแช่ด้วยไหมโอ้โหครบครันเลยใช้ item ทุกอย่างเลยอยู่ดีบอทเป็นอะไรนี่บอทเอ๋อหรือเปล่าเนี่ยทำไมอยู่ดีมันใช้ item ทุกอย่างพร้อมกันเลยภายในตอนเริ่มเกมนะครับผมงงนี่งงนะไม่ใช่อะไร ยังไง กดแช่ไปก่อนครับผมทีมาเติมด่วนๆครับเมเทโอซ้ำไปครับผมไหนๆยัด item มาแล้วผมก็ยัดคืนเลยแล้วกันเอาให้เกลี้ยงครับผมจะได้การันตีชัยชนะนะโอเคโอ้โหนี่ขนาด เรามากินที่ขนาดนี้เนี่ย เอเดนมันยังกระโดดมาขั้นเลยนะเกือบไปเหมือนกันนะเดี๋ยวพลิกนะผมอยู่เกมพลิกนะให้ เฮ้ยเร็ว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 รีบพังรีบพังรีบพังเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกยังไงยังไงอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้โปรดได้โปรดได้โปรดแตกได้ไหมแตกหน่อยเถอะแตกให้พี่หน่อยเฮ้ยมันติดอะไรหน้าบ้านวะน่ะ ติดนานด้วยนะโอเคเรียบร้อยโอ้โหติดนานเหลือเกิน อะไรค้ำอยู่หน้าบ้านนานนานนะผมเอเลียนหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้มอง ชนะมามาร์ทหนึ่งมาร์ทหนึ่งใช่ไหมโอเคมาร์ทหนึ่งอย่างนี้ยิ้มได้หน่อย300อันดับโอ้โหหวังว่าจะไม่มีคนมาตีเหลือ50วิสุดท้ายน่าจะจบมาร์ทหนึ่งแบบชัวร์ๆแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอลองออกแล้วกดดู PVP ใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมกดดูอีกหนึ่งรอบเข้าได้ไหมยังเข้าได้อยู่โอเคอันดับ302นะผมคะแนน 3,572 ก็อยู่ปริมมัดหนึ่งและจบได้อย่างแน่นอนครับแบบนี้เพราะว่าเหลือ30วิสุดท้ายไม่น่ามีคนมาตีผมทันแล้วผมน่าจะจบแบบ happy ending โอกาสชนะก็เยอะมากครับผมแพ้ไปแค่2ทีมเองนะสำหรับวันนี้ที่เขาตึงจริงๆนะผมเกียร์มันห่างชั้นกับผมมากเกินไปก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันสำหรับ3ฐานเสริมของเราแต่ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าโอกาสชนะมันสูงถึง 99% จริงๆนะผมเพราะว่าทีมแต่ละทีมที่ผมไม่ตีนี่มันโหดมากๆนะผมแต่ว่าผมสามารถเอาชนะได้เพราะสล็อตเลยนะครับผมนะผู้นำทีมของวันนี้ยกให้เป็น MVP ของวันนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ผมมาเล่นซีรีส์ PVP มาราธอนกันประมาณนี้ใน ID หลักก็น่าจะจบมาร์ทหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบส่วนรูบี้หลังปิดลีกที่ได้มาหนุ่มใครอยากเปิดอะไรเต็มที่เลยผมขอให้โชคดีในการเปิดกาชาครับอวยพรอยากให้ได้ดีกันทุกคนจะได้มีกำลังใจในการเล่น Line Rangers กันต่อไปอีกยาวๆเพราะว่าเกมเปิดอีกยาวแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย